ไม่มีเนื้อเหลืออยู่เลย นางทาสีจึงกลับมามือเปล่า อุบาสิกา เมื่อไม่มีเนื้อจะปรุงอาหารถวายพระ ก็ร้อนใจว่า เราได้บอกกับพระคุณเจ้าไว้ว่า จะจัดอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อมาถวาย ถ้าเราไม่มีส่งไป พระคุณเจ้าก็จะลำบาก ควรที่เราจะส่งเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง ไปถวาย เมื่อนางคิดดังนั้นแล้ว ก็เข้าไปในห้อง ใช้มีดเฉือนเนื้อที่ขาของตนเอง ออกมาก้อนหนึ่ง แล้วส่งให้นางทาสีจัดการปรุงอาหาร พร้อมทั้งสั่งให้นำไปถวายพระคุณเจ้าที่วัด ถ้าพระคุณเจ้าถามถึง ก็ให้บอกว่า อุบาสิกาเป็นไข้